สวัสดีครับนักศึกษาครับครูเริ่มอธิบายการสอนเคมีด้วยเนื้อหาง่ายๆก่อนเพื่อจูงเราเข้าสู่บทเรียนนะครับเนื้อหาไหนยากๆเราเอาไว้ก่อนนะครับเอาง่ายๆเพื่อให้ทดลองเรียนรู้กันไปก่อนนะครับเริ่มต้นครูอยากจะอธิบายคำสองคำนะครับคำแรกคือคําว่าธาตุ นะครับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าสารประกอบนะครับธาตุเนี่ยก็คือเกิดจากการรวมกันของอะตอมแต่ว่าอะตอมที่ว่านี่จะต้องเป็นอะตอมชนิดเดียวกันตัวอย่างเช่นถ้าออกซิเจนอะตอมรวมกับออกซิเจนอะตอมรวมตัวกันเป็นโมเลกุลอย่างนี้ครูก็เรียกว่าออกซิเจนแกส๊ส นะครับถ้าออกซิเจน3อะตอมมารวมตัวกันอันนี้ก็เป็นธาตุเหมือนกันนะครับตอนนี้เรียกว่าโอโซนไม่เหมือนกันนะครับส่วนสารประกอบเนี่ยก็จะเกิดจากการรวมตัวกันของอะตอมต่างชนิดกันนะครับตัวอย่างเช่นคาร์บอนมอนอกไซด์ก็เกิดจากการรวมตัวระหว่าง Carbon, คาร์บอนกับออกซิเจนอย่างละหนึ่งอะตอม คาร์บอนไดออกไซด์ก็เกิดจากการรวมตัวของคาร์บอนหนึ่งอะตอมออกซิเจนสอะตอมทันไหมครับง่ายๆแบบนี้คําว่าธาตุกับสารประกอบมาดูแบบฝึกหัดกันดีกวา่านะครับเป็นฝึกหัดครูให้ทำอย่างนี้ครับจงเติมข้อมูลลงในตารางให้สมบูรณ์นะครับน้ำนะครับถามเรื่องสารเรื่องสูตรเคมีเป็นธาตุหรือสารประกอบจํานวนอะตอมนะครับว่าประกอบด้วยกี่อะตอมบ้าง น้ำสูตรว่ายัางไงครับน้ำสูตรก็คือ h 2 o ถูกไหมครับอันนี้เป็นธาตุสารประกอบครับเป็นสารประกอบก็ติ๊กถูกประกอบไปด้วยไฮโดรเจนเกียรต์อะตอคม,มครับ2อะตอมออกซิเจนเกียร์อะตอมครับ1อะตอมถ้มนี่ครับทำง่ายๆแบบนี้เองนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ครับสูตรก็คือ C O 2อันนี้เป็นธาตุสารประกอบครับประกอบขึ้นจากอะตอมต่างชนิดกันถูกไหมครับอะตอมของคาร์บอนอะตอมของออกซิเจนนะครับอันนี้ก็เป็นสารประกอบเป็นคาร์บอนจำนวนครูเขียงงนง่ายๆแล้วกันนะครับ 1. อะตอมนะครับออกซิเจนจำนวน2อะตอมนะครับทั็นไหมครับ อันนี้เอาสูตรง่ายๆมาอาทิติกไม่รู้ง่ายสำหรับเราหรือเปล่านะครับสูตรก็คือ ch 3 cooh เห็นไหมครับประกอบด้วยคาร์บอนประกอบด้วยไฮโดเจนประกอบด้วยออกซิเจนตัวนี้ก็เป็นสารประกอบเกิดขึ้นจากคาร์บอน2อะตอม1 2นะครับไฮโดเจน3 4 4อะตอมออกซิเจน1 2 2ออะตอมถัดไครับออกซิเจนแก๊สนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ธาตุนะครับประกอบจากออกซิเจนจำนวนสองอะตอมนะครับอันนี้โอสามวันนี้คือโอโซนถูกไหมครับโอโซนโซนนะครับอันนี้ก็เป็นธาตุประกอบขึ้นจากออกซิเจนจำนวนสามอะตอม นะครับมีเทน C H 4ประกอบด้วยคาร์บอนไฮโดรเจนอันนี้เป็นสารประกอบคาร์บอนหนึ่งอะตอมไฮโดรเจนสี่อะตอมเห็นไหมครับลองเขียนเองนะนะครับกดซัลเฟอริกสุดว่าไงครับให้พวกเราลองเติมก่อนบ้าง H 2 SO 4นะครับประกอบด้วยไฮโดรเจนซัลเฟอร์ออกซิเจน อันนี้เป็นสารประกอบไฮโดรเจน2ออะตอมซัลเฟอร์1อะตอมออกซิเจน4อะตอมเห็นไหมครับอันนี้กรดไนตริกนะครับอันนี้ไนตริกแอซิดกรดไนตริกนะครับอันนี้เป็นสารประกอบนะครับไฮโดรเจน1อะตอมไนโตรเจน1นอะตอมออกซิเจน3อะตอมตัวนี้เรียกว่าอะไรครับตัวนี้ไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ ไฮโดรอันนี้ตัว R นะเจนที่ไม่พอซันไฟนะครับอันนี้เป็นสารประกอบไฮโดรเจน2อะตอมซัลเฟอร์1อะตอมอันนี้ไฮโดรเจนนะครับอันนี้เป็นธาตุประกอบด้วยไฮโดรเจน2อะตอมทันไหมครับครูสรุปไว้ง่ายแบบนี้ทวนใหม่นะครับครูแบ่งเป็นธาตุกับเป็น สารประกอบธาตุเกิดจากการรวมตัวของอะตอมชนิดเดียวกันสารประกอบเกิดจากอะตอมต่างชนิดกันนะครับนั้นเบื้องต้นเราเรียนธาตุกับสารประกอบก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับ